อ่าและที่อยู่ตรงหน้าของคุณตอนนี้นะครับก็คือ Ford Ranger Wildtrak ตัวใหม่ล่าสุดนะครับปี สองพันสิบแปด นะฮะตัว minorchang ที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับเรียกได้ว่าคลิปนี้เนี่ยก่อนเปิดตัวกันไปเลยนะครับ ด้านหน้าฮะเป็นการ preview แล้วกันนะครับด้านหน้าก็จะเห็นประมาณนี้เลยนะครับตัวกระจังหน้าใหม่นะฮะตัวโคม ไฟ ตัดหมอกอ่าเรียกยากเหลือเกินโคมไฟตัดหมอกใหม่นะฮะแล้วไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี นะครับสำหรับรุ่นนี้ ที่พิเศษมากกว่านั้นก็คือตัวสีครับสีเนี่ยค่อนข้างจะพิเศษขึ้นนะฮะสีอาจจะอ่อนลงนิดนึงนะครับแต่บอกเลยว่าสวยมากๆครับแม็กลายใหม่นะฮะ และก็ตัวแก้มด้านข้างตอนนี้จะเป็นคำว่า Ranger แล้วนะครับหลังจากตัวเก่าที่เป็น ขนาดของเครื่องยนต์ นะครับแล้วก็ตัวเกียร์นะครับด้านข้างเป็น Wildtrak นะครับ ดูรวมๆค่อนข้างสวยนะฮะ อันนี้เป็นภายนอกนะครับ ใครที่กำลังรออยู่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน นี่เลย นะครับมาด้านหลังกันบ้างครับ ตัวโลโก้ด้านหลังนะฮะที่เปลี่ยนหลักๆก็คือจะเป็นตัว front front คำว่า Ranger นะครับ อ่าใครที่มี Ranger ตัวเก่าอยู่ลองเปรียบเทียบกันดูนะฮะ มาด้านข้างฝั่งนี้เลยกันไม่แน่ใจว่า ตัวนี้จะเปิดประตูได้ไหมนะครับ เพราะว่ายังเป็นรถใหม่อยู่ อ่าเปิดได้ครับ ลองมาดูข้างในกันครับ เบาะตอนนี้นะฮะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับจะมีผ้าแซมเล็กน้อยนะฮะ จะต่างจากตัวเดิม และอีกหนึ่งอย่างที่พิเศษมากๆครับ นี่ กุญแจครับผมมีขนาดใหญ่มากฮะกุญแจ และสำหรับตัวรถตอนนี้เป็น Push Start นะครับที่หลายๆคนกำลังเฝ้ารอกันอยู่มาแล้วครับสำหรับ Push Start สำหรับตัว Ford Ranger Wildtrak นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับเทอร์โบ กำลังเพิ่มขึ้นครับเครื่องยนต์เล็กลงแต่กำลังเพิ่มขึ้น แรงบิดแรงม้ามาเต็มฮะตัวนี้ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เรามาดูภายนอกกันคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับก่อนวันเปิดตัวกันเลย เดี๋ยวผมพาอ้อมกลับมาดูอีกรอบหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวมาดูมุมไกลๆหน่อยแล้วกัน นี่ เดี๋ยวภายในเครื่องยนต์เรามาดูกันคลิปหน้าเลยกันนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเล็กลงมากๆนะฮะเล็กลงเยอะมากๆนะครับ แต่ว่ากำลังที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับใครที่กำลังรออยู่ กระจังหน้านะฮะ หลักๆเลยตอนนี้เปลี่ยนกระจังหน้า ไฟหน้า เอช ไอ ดี นะฮะ โคมไฟตัดหมอก อ่าครับแล้วก็ สำหรับคลิปนี้เราดูคร่าวๆประมาณนี้พอนะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆผมมาเจาะให้อีกทีในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ใครดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะอยากดูตรงไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับใต้คลิปของผม หรือว่าในส่วนของตัวโปรโมชั่นเนี่ยฝากกันไว้ด้วยนะครับกับ ตรีฟอร์ด นะครับ ใครอยากออกรถนะฮะ Ford Ranger นะครับไม่ว่าจะเป็น Ranger Everest Ford Focus หรือว่ารถอื่นๆนะฮะของตัว Ford ติดต่อได้เลยนะครับแคมเปญพิเศษแน่นอนกับ ตรีฟอร์ด พระรามสองนะครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด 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 สอง สาม สอง สอง แปด ยินดีให้บริการครับทุกเรื่องเลยนะฮะ พูดคุยกันได้ตลอดเวลานะครับตลอดเวลานะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้พักแค่นี้นะครับสวัสดีครับ